อ่าสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะ อยู่กับผมช่องอ๊อดดั้มซิ่งครับ วันนี้มาอยู่หน้างานหน้างานเทเลยนะ อ่างเก็บน้ำบ้านหนองกระทุ่มครับ งานขุดลอกชลประทานเรานะ อยู่กับเจ้า เอส เค สองร้อยครับ เอส เอ็ม นะ เป็น Mark สิบครับ รุ่นสิบนะ วันนี้ยืนยืนหน้างานเทแพ็คคู่เลยนะ สองคันเลยครับ เหวี่ยงดินนะ เดี๋ยวเราจะมาดูสิบล้อเทดินกันวันนี้ อ้าวที่หลงเข้าหน้างานมาแล้วนะ โอ้ เอฟ เอ็น ห้าห้าสองเจ็ดครับ เครื่องยนต์ หก ดี สิบหกครับ ร้อยเก้าห้านะ ตัวแรงในตำนานครับ หลงในตำนานนะโอ้ยยางคู่นาเรเดียนนะ ทำไปเล่นไปครับ อู้อู้ อู้ ขวาน่วมนะ นี่ ยกเลยครับ เดี๋ยวมาดูสับยกหรือเปล่ามาดูครับ นี่ลากเบาๆ เรียบร้อยครับ อาพี่ร็อกครับ เอฟ แซด ร้อยเก้าห้านะ ตามมาด้วยอิซูเนก้าครับ โอ้ น่วมนะ อ้าว มาดูเดก้าครับ มาแอบเทหายอยู่ในป่านี่นะ สับยกหรือเปล่ามาดูครับ นี่ เรียบร้อยครับ รีแมปเต็มอัตรานะ อ่ะสายลงไปครึ่งล้อนะพี่ล็อกนะ จัดท่ารอหรือเปล่าครับมาดูครับ เอาหลุดหรือเปล่าเอาหูยหล่อจัด หล่อจัดครับ นี่ สุดจัดครับสุดจัด เออ อยากแรงเลยอยากแรงครับอยากแรงอยากแรง นี่ เออ ไปนะครับ ไส้ในนี่ไม่ใช่ เอ็ม พี แซด แล้วนะ ดูจากเสียงแล้วไม่ใช่น่าใช่ครับโหดจัดอ่ะ เอามาดูตัวแรงในตำนานนะ ฮีโน่ตัวนี้ยัง ไม่แน่ใจครับ เอฟ เอ็ม หนึ่งหรือเปล่าโอ้โอ้ เกือบล้มนะ มาแล้วนะตัวแรงนะ เดี๋ยวจัดท่ารอให้ดูอีกครับ โอ้เสียงโบนี่พีดพีดเลยนะ โอ้ เสียบนี่เลยนะโอ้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 ระวังระวังระวัง อ่า มีกูโซ่มานะ ไฟเตอร์ครับ เอาสับเหลี่ยมไหนเอา โยกนะ ดูความแรงนะ โอ้โหดูน่วมลง แรงจัดครับแรงจัดโอ้โหเสียงพาวโบกี้ลั่นเลยนะ เสียงนี่แน่นเลยนะ โอ้โหเบรกแห้งครับ อ้าว ขวาลงแน่นอน น่วมวาบ อ่ะไฟเตอร์ครับ นี่ ไฟเตอร์ครับไฟเตอร์ ชมคุณนะ เครื่องยนต์สองเจ็ดครับ นี่ หก เอ็ม หกศูนย์นะ ตัวนี้นี่ slow นี่ สุดจัดครับ ใช้เกียร์พี่หลงนะเอา เอาคันไหนจะสับยกเอามาดู นี่ ค่ายฮิโน่ครับมิตซูบิชิครับ โอ้ยูนะ ไฟเตอร์ยูอ่ะ ลงไปครึ่งล้อครับ นี่สายแบกกระแทกท้าย เรียบร้อยครับ ดินมาล้างนะ แม็คโครสกิดก็ออกแล้วครับ โอ้ใหม่เลยนะป้ายแดง สดจัดครับ ตามมาด้วยคุณปู่เรานะ โอ้ ต่อจัด หล่อจัดหล่อจัด อ่ะหลบครับ พี่หลงกำลังมานะ นู่ ลุยหนืดมาเลยนะ ไม่มีอยู่ครับ รถบริษัทนะ โอ้ อ่ะ ตัวแรงเราก็มาครับ น่วมแล้วนะ โอ้เนิบเนิบครับ อ่ะ มาดูครับ ถอยเนิบเนิบนะ สายน่าจะลงนะ เอาดินตรงนั้นเปียกครับ เอาลงแล้วนะ อ๋อ โอ้ เกือบครึ่งโลนะ มีช็อตเด็ดแน่นอนนะ นี่ สุดหล่อครับโอ้โอ้ ใจขาดครับ โลหนึ่งเลยนะ นี่หอนจัด หอนจัด เออ สับร้อยเปล่าอุ้ยดิ้นหลุดเลยนะ เทอร์โบเหมือนกันนะที่หลงโบนะคันนี้นะ อ่ามาดูตัวแรงแล้วครับ สายลง สายลง โอ้โหบิด บิด บิดโบกี้นะ เอาไม่อยู่ครับ เอาแกไม่อยู่นะ อ้าว ฟอกเสริมนะ เอาแกไม่อยู่เลยนะ อ่ะ มาดูแกจะสับยกหรือเปล่าครับไม่ รอจัด อ้าว ด้านนี้ก็ลงไปแล้วครับ โอ้มากันเยอะเลยทีนี้ ไม่รู้จะถ่ายข้างไหนก่อนครับ เรียบร้อยดีครับ ไอ้รอจัด แปดอีบ้าพลังก็มานะอ้าวสับยกเออ ไม่หลุดครับ เออ วันไม่ดำจำกันไม่ได้เออ ไม่หลุดนะ หน้าลอยเลยครับ เออ เอาดิ้นเออ มา พี่ร็อกไปแล้วซ้ายน่วมลงมาแล้ว วันนี้จะอยู่แต่หน้างานเทนะ ยังไม่ลงไปในปากบ่อขุดครับ เออหลุด สะกิดนิดเดียวหลุดครับ อ่ะ ยกเลยครับ มาแปด อี บ้าพลังเรามานะฮิโนเมกาครับ ซีรีส์ห้าร้อยนะ อี โอ แปด อี ครับ เรียบร้อยดีครับ โอ้ ขาแรงขาแรง มา ดับหน้าเข้ามาแล้วนะ ไอ้โอ้โหน่วม น่วม น่วม นี่ เออ สายน่วมแล้ว ดันให้สุดซอยถอยสุดกำลังครับ ถ้าไม่พังคามือเราไม่หยุดแน่นอน ไม่ ยกเลยครับ เอา นี่ลากหลุดเบาๆนะ เรียบร้อยครับ ไม่ สายแบกกระแทกท้ายนะ อ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะ โอ้สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ